สวัสดีค่ะทุกคน ปีใหม่สรุดาปัญญาคำ Miss Tiffany ยี่สิบห้า และ Miss International Queen Thailand
รู้สึกยังไงครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวัน final แล้ว
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในคนไทยทุกคน
อือฮึ
ที่ช่วยแล้วก็support ปีใหม่มาโดยตลอดค่ะ วันเวทีนี้อาจจะเป็นเวทีสุดท้ายที่ปีใหม่จะได้ยืนอยู่บนเวทีในฐานะนางงาม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดจบของโครงการที่ปีใหม่อยากจะทำ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ปีใหม่ก็จะยังเป็นปีใหม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่support ทุกคนอยู่เสมอ แล้วก็ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ move the world toward equality เหมือนเดิมค่ะ
ว่า
ปีใหม่ปรับปรุงตัวเองแล้วก็น้อมรับทุกคนที่ที่นำมาให้ปีใหม่ได้พัฒนาตัวเองก็ขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคน บางครั้งก็เล่นแรง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็เข้าใจ เพราะเขาก็คาดหวังกับเรา เป็นตัวแทนประเทศไทยทั้งทีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเขาถ้าเกิดว่าเรามีตัวแทนประเทศไทยที่เหนื่อยที่อ่อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนกัน เราก็อยากจะพูด ดังนั้นปีใหม่ก็น้อมรับทุกคำติชม แล้วก็จะเป็นปีใหม่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ดีที่สุดนะคะ แต่มีความสุขที่สุดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อหนูชื่อซันค่ะ อายุ สิบเก้า ปี และตอนนี้ฉันกำลังเตรียมตัวให้วัน final ของการประกวด Miss International Queen สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อะ รางวัลสด ๆ ร้อน ๆ วัน Prelim
อุ๊ยเหรอ
เราได้รางวัล
<laughs> อ่า หนูรู้สึกว่าโชคดีมากที่ทุกคนเอ็นดูหนูในวัน prelim วันที่ ยี่สิบสอง อ่า หนูได้ สอง รางวัลนะคะ รางวัลแรกก็คือ อ่า Perfect Skin ของ อ่า One City Hospital แล้วก็รางวัลที่ สอง รางวัลสำคัญที่สุดในการในในวัน prelim อ่า Best Performance in Preliminary ค่ะ หนูรู้สึกแบบดีใจมากที่หนูก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในสายตาของตัวเองว่าหนูได้ สอง รางวัลทั้ง สอง รางวัลค่ะ À, xin chào tất cả mọi người và bây giờ cũng đã tới những giây phút cuối cùng của đêm quan trọng nhất rồi. Thì Sang muốn gửi một lời cảm ơn tới tất cả mọi người và mong mọi người hãy tiếp tục ủng hộ cho Sang cũng như là tất cả các thí sinh của cuộc thi năm nay nha mọi người. Sang sẽ làm hết sức mình để không mọi làm mọi người thất vọng.
แปล แปลให้ชาวไทยฟังด้วย
อ๋อเหรอคะเอ่อขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เคยสนับสนุนให้หนูและตอนนี้นะคะเอ่อวัน final ของการประกวดปีนี้แล้ว หนูขอทุกคนจะอ่าสนับสนุนต่อไป หนูหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
โอเค
สบายดี น้ำหวาน นภัสรการ สามารถมณีวงศ์ Miss International Queen ลาว ก็รู้สึกว่าน้ำหวานเฮ็ดดีแล้วสำหรับตอนนั้นเนาะ รู้สึกว่าบ่ได้เสียใจหยังเลย และก็เก็บทุกเม็ดละนะที่ผ่านมารู้สึกว่าโอเค แล้วก็รู้สึกพอใจแล้วกับรอบที่ผ่านมา กระแสฝั่งลาวก็ดี ก็ตอบรับ เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย ทุกคนอะตกใจกับสิ่งที่เราแสดงออกไป ก็คือแบบว่า อ้าว อยู่ที่ลาวน้ำหวานจะเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะเรียบร้อย แต่พอใส่ชุดว่ายน้ำ
อือฮึ
พอปล่อยของไปปึ้ง ๆ ทุกคนก็ตกใจว่า อ้าว ขนาดแม่ ๆ ที่ส่งมา โอ้โฮ เฮ็ดได้ดีขนาดนี้เลยบ่ ซี้นะ
อะฮะ
แม่ ๆ กะเทยเด้อ ทางฝั่งลาวและฝั่งไทย ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้ำหวาน น้ำหวานสัญญาว่าจะเฮ็ดให้เต็มที่ และจะเอารางวัลกลับไปฝากคนลาวอย่างแน่นอน เนาะ เออ <chuckles>
โอเค